สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่ 7 พฤษภาคม 2567 นะครับผม วันนี้เป็นวันพระได้พี่น้อง เอาบรรยากาศคือครึ้มคือฝนจะตกแต่ <laughs> เอาคือปัดบ้านแต่เช้าแท้ละ <laughs> พี่สาวเรากันนี่แหละครับ
ทำความสะอาด
จนแปลนหมด
เราเป็นคนสะอาดพี่น้องเรามาบ้านข้างในกันสะอาดทุกซอกทุกมุมอยู่
เดี๋ยววันนี้
เฮียนเล่ากันเล่าก็เฮ็ดความสะอาด
ก็จะทุยทางใน
มื้อนี้ถูข้างในอีก
เออ
มื้อวานยังเกาะคือว่าวินไปเสียยังเกาะเสียหญ้าอยู่ไส
ยานที่ว่าบ้านใหญ่ละเนาะ
พุ่นนะครับ เสียไอ้เพิ่นไป
เหยียบได้ไปโรงพยาบาล
เพิ่นไปเสียหญ้าบ่าวเฒ่าว่าอย่าไปเฮ็ดเด้อมันฮ้อน
บัดนี้
ก็ว่าอยู่
เมียบับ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 เข้า
อืม
พอวินเลยว่าแม่ยุนไปรีบไปอาบน้ำไปเข้าห้องนอนบ้านบ่าวเฒ่าว่าซั่น
เขาเอง <laughs> นี่หน้าบ้านบ่าวเฒ่าก็บ่ให้เสีย
ให้ลุกต้านเดียว
เอาแต่หญ้าข้างหน้าออกซื้อเพราะว่าบ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่า
จะว่าอันนี้เขาไปเนาะ
เออ
ถ้าลุกมันนี่เป็นลมแท้
บัดนี้นั่นอีกว่าโอ้ยอย่าว่าน่ะส่งโทรมาบอกว่าไปเข้าโรงพยาบาลเด้อว่าซั่นบ่ไปเฝ้าเด้อว่าซั่น <laughs> ลูกสาวว่า
เออเอาก็ตื่นแต่เช้ายับเข้ามาพี่มันแดดเริ่มจะออกแล้วเพิ่นก็ปัดนี่แหละครับหน้าบ้านให้
ทำความสะอาดนะ
นะครับ เออจังไดฝันดีบ่เอาเดี๋ยวกินข้าวเช้าแล้วบ่เออกินแล้วมันบ่เพราะว่าเพิ่นต้องกินยาพี่น้อง
กินแล้ว กิน กินข้าวเคยกินข้าวแต่เช้าอยู่บ้าน
กินข้าวแต่เช้า
กินแล้ว
กินข้าวตรงเวลากินยาแล้ว
ยาแล้ว
มื้อนี้ก็บ่ต้องเสียอะไรเฮ็ดอยู่ในบ้าน
บ่เอียที่ทำความสะอาดในบ้าน
เพราะว่าเฒ่าบอกว่า มันฮ้อนมันหยังบ่ต้องมาเฮ็ดมื้อวานก็บอกเพิ่นอยู่คือไปเฮ็ดเดี๋ยวเขาเจ้าก็มาตัดหญ้า
เอียอยากเสียทานจากหาน้ำบ่ไหล
หาน้ำบ่ไหลฝนตก มื้อคืนมื้อวานเนาะฝนมันตกแฮง
ความเนาะ
เอาตอนมื้อนี้ก็ครึมๆที่ท่านผู้ชม
ป้าก็เห็นทางพอวินมันสะอาดเนาะทางเจ้าของอยู่มันก็สะอาด
อยู่บ่ได้
สะอาดเลยนะ
เออเอา
เสีย
ตื่นสมากับปัดนี่บ่
เออ
จนแปลนหมดพุ่นน่ะ
ปัดแต่พุ่นละมาพี่ละมันแล้วเขาเฮ็ดได้เฮียน
เอาไปฝันไป
ฝันแล้ว
ฝันแล้ว เอาไปเข้าไปฟังนำกันพี่น้อง
ฝันแล้ว
บ่แดดแต่ว่าก็ฮ้อนอยู่เด้
บ่แดด
ถ้าได้โชคนำบ่าวเฒ่าอีกโอ้พี่สาวบ่าวเฒ่า
มันฝันแล้วว่าซั่นท่านผู้ชม โอ้ คือฝันก่อนวันพระเนาะ ฝันคืนก่อนวันพระ เอา
ไปเลยค่ะ
นี่ของงวดที่แล้วท่านผู้ชม 71 71 มา 17 นะครับผม
นี่นั่งอยู่นั่งพี่
เอานี่ครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ฝันมื้อก่อนจะมาวันที่ 2 ว่างูเข้าบ้าน
แม่น
นี่ครับ เพิ่นเลยให้ว่า 719 บ้านเลขที่เพิ่น 19 นี่ครับ ตัวกัน
บ้านเลขที่ 19 อยู่พุ่น
บ้านเลขที่ 19 งูใหญ่เพิ่นแล้วเป็น 7
บ้านเลขที่ลูกสาว
แล้วก็งูเพิ่นว่าเป็น 6 6 เข้ากลางบ้านเพิ่นแล้วกัน 169 นำเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า งวดที่แล้วของพี่สาว เอามาฟังน้ำกัดงวดนี้ บ่ได้เปิดไอ้ย่างไปเอาดึงผ้าม่านออกนั่นนะ
เป็นเอาบ่
เออมันแจ้งแจ้งเอาท่านผู้ชม ฝันแล้วเต้
ฝันแล้ว เพิ่นว่าอันให้ตัวนี้แล้วเพิ่น
เพิ่นมาให้แล้ว
เออ
ไผแล้วมาให้
ตอนดึก
ดึกๆเลยบ่
อีแม่กับยายเฒ่า
เฒ่าแม่
เฒ่าแม่
เอาท่านผู้ชมแม่เด้อซั่นเพิ่นว่า
แม่ตู้เฒ่าผู้น้อยๆล่ะ
กับยายเฒ่า
แม่ยายเฒ่าแม่พาน
มาหาบ่
เพิ่นมาหา เพิ่นเข้าบ้านได้แล้ว
เข้าบ้านได้แล้ว
เข้าบ้านได้แล้ว
มื้อนั้นฝันมาบ่กล้าเข้าบ้าน
บ่กล้าเข้าบ้าน ย้านผู้ชายเฒ่าๆผู้ใหญ่ๆอยู่ในนี่
เฒ่าแม่ มื้อนั้นเฒ่าแม่แม่นบ่
เออ
มื้อนั้นยายเฒ่าบ่ได้มานำเฒ่าแม่แม่นบ่
บ่ได้มา มื้อคืนนี่มานำกัน
มานำกัน
มานำกันสองเฒ่า
สองเฒ่า
แล้วก็ว่ามีใบลอตเตอรี่อันที่ถืกมาให้
เอาลอตเตอรี่ที่ถืกมาให้
เอาใบลอตเตอรี่ที่ถืกมาให้ผู้ละใบ
ผู้ละใบ
ผู้ละใบ ว่าตัวนี้แหละมันจะออกว่าซั่น
เฒ่าแม่กับยาย
แม่น
เอาใบลอตเตอรี่วัดนี่โตที่มันออกเนี่ย
เออ
เอามาให้คนละใบ
เออ เอามาให้คนละใบนี่แหละ แต่ว่ามันจะออกว่าซั่น
โอ้ ตัวใดล่ะ ตัวใดล่ะ
อัน 095 09 อัน 059
059
มาล่างแม่
059 นี่เฒ่าแม่
เออ เฒ่าแม่เฮา
เลขท้ายลอตเตอรี่ว่า 059 เนี่ย เลขท้ายลอตเตอรี่
แม่น
โอ้ย เหงื่อออกพี่น้อง บ่าวเฒ่าฮ้อน เดี๋ยวขอเช็ดเหงื่อก่อนท่านผู้ชม เอา <laughs> ไปเช็ดเหงื่อพี่น้อง เหงื่อไหล ฮ้อน
แต่เย็นยังบอก
เออ 059
059
เลขท้ายลอตเตอรี่ของไอ้ ของเฒ่าแม่
แม่น
ยายเฒ่า ยายเฒ่ามาให้นำบ่
มา
อ๋อ มาให้ทั้งสองคน
เอามาให้ผู้ละใบ
ผู้ละใบ
เออ
เออ ของยายเฒ่าตัวใดล่ะ ของยายเฒ่า
ของยายเฒ่า 903
903
มาให้ผู้ละใบเลย
เอามาให้ผู้ละใบ
ว่านี่ละใบมันจะออก เออ ว่า เอามา เอามาให้เลย
เอา คือคนละใบเนาะบาดนี่
สองเฒ่าเอามาให้คนละใบ
เออ
เพิ่นสิเอาโชคมาให้เด้
เพิ่นสิเอาโชคมาให้
เออ
ก่อนจะกลับบ้านเนาะ
เออ เพิ่นมาหาลูกสาว
ค่ะ
โดนจังมา
เอาเนาะครับ
เพิ่นเอาใบลอตเตอรี่มาให้เลยผู้ละใบ
เพิ่นว่าเอาลองเอารางวัลมาให้บ่หรือยัง
เออ เอารางวัล เอารางวัล เอารางวัลดีมาให้ เพิ่นว่า มาทั้งสองเฒ่า
มาทั้งสองเฒ่า
เออ เฒ่าแม่เฮากับไอ้ร่างแม่ตัวเฒ่าเฮาล่ะ
เอาเนาะครับท่านผู้ชม จะกลับมื้ออื่น
แม่น
จะกลับวันที่ 8
เออ เพราะว่าอันหลานอันเปิดเทอมแล้ว
เอาลืมเอานี่ให้ตัวละท่านผู้ชมนะครับ มีเอฟซีเพิ่นได้โชคนำนะครับ เพิ่นฝากเงินมาให้ 1,000 <laughs> บ่าวเฒ่าก็ลืมท่านผู้ชมนะครับผม เอาเดี๋ยวเอาให้เพิ่นก่อนครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณ FC เพิ่นว่าได้โชคนำพี่สาวนะครับ <laughs> ขอบคุณเพิ่นนะ
ขอบคุณค่ะ
ให้ได้โชคอีก
ให้ได้โชคหลายๆกว่าเก่าด้วยจ้า
เออ
ป้า นะครับ ได้ซองแล้วมาปั่นกันเด้อป้าเด้อ
FC เพิ่นว่าได้โชคนำอยู่ งวดที่แล้วเกือบลืมตลาดท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าบ่ลืมหรอกพี่น้อง กลับบ้านบ่าวเฒ่ากะให้พี่สาวคือเก่านะครับ เพราะว่าบ่าวเฒ่ากะมาตลอดก็ให้ตลอด พี่สาวว่า
ตลอดจะมาแต่ทีแรกพุ่น
ให้พี่สาวตลอดพี่น้องนะครับเนาะ เพิ่นมาเนี่ยว่า คันอยากได้ดูๆ ให้มาดูๆ เด้อ เลยบอก
มาทำความสะอาด
มาทำความสะอาดพี่น้อง บ่ทำก็ให้คือเก่านะครับท่านผู้ชม เพราะว่าให้คือเก่าพี่น้อง
สะอาดเรียบยุบๆ เลยพุ่น
ครับ มื้อนี้เพิ่นก็จะถูให้อีกรอบ เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับ อุ้ย อากาศร้อน บ่แม่นบ่าวเฒ่าใส่เสื้อแขนยาวมันร้อนบ่พี่น้อง จะได้เปลี่ยนเสื้ออยู่
ตัวนี้มันหนา
มันหนาเนาะ
เอื้อยคัก เอื้อยคัก
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ เขียนให้ใหม่ อันนี้เอาท่านผู้ชม อันนี้งวดที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเขียนให้ของงวดนี้นะครับ ถ้าเบิ่งนำกัน ขนาดบ่แดดนี่พี่น้อง พี่สาวบ่าวเฒ่าฝันนะครับผม เพิ่นว่าเฒ่าแม่แม่นบ่
แม่น
เฒ่าแม่เพิ่น เฒ่าแม่กับยายเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ
แม่กับยายเฒ่า
เพิ่นมา เพิ่นว่าเอารางวัลมาให้ ตัวที่มันจะถูก เอาลอตเตอรี่มาให้คนละใบ เฒ่าแม่เอามาให้ 059 เป็นเลขบ่าวเฒ่าไทยละนี่นะครับ แล้วก็ยายเฒ่า 903 เอาท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจะตัดให้ ตัวนี้ก็เป็น 59 05 นะครับผม อันนี้ก็ 90 03 90 นี่อยู่ในนี้อยู่แล้วนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ 93 บอกอีกคู่หนึ่ง เอานะครับ จะได้หาคู่นะ เพราะว่า 90 นี่ตัดนี้แล้ว นี่ก็ 90 นะครับท่านผู้ชม เอา นี่ครับ เพิ่นก็จะเน้น 59 กับ 03 นี่ตัวนะพี่น้อง แม่นบ่ เพราะว่าเลขท้าย เลขท้ายเด้ นี่แม่นบ่
แม่น
สองอันนี้ เอาจับไปนี่ FC พะนะ ทั้งหน้า ไปข้างข้าง เอาท่านผู้ชม นี่ พี่น้อง ยับไปทางพุ่น หันมาพี้ เอาหันมาพี้ เอาไปข้างข้าง เอาพี่น้อง ก็ได้ FC เพิ่นแคปหน้าจอเอา เอาพี่น้อง นี่งวดที่ผ่านมานะครับเนาะ เขาทั้ง 16 นี่ครับ ทั้ง 7117 นะครับ มื้อที่เพิ่นจะมานะครับ เพิ่นโทรมาบอก ฝันว่างูใหญ่เข้าบ้าน บ้านเลขที่ 19
แม่น
งูเพิ่นเลยว่า เอา 7 ใส่เด้อ 719 แล้วเพิ่นว่างูเป็น 7 เป็น 6 เข้ากลางบ้าน เพิ่นเลยว่าเอาไว้กลาง เอา 169 ประมาณ 16 เอาท่านผู้ชม นี่ครับผม 059 กับ 903
แม่น
ปีที่ผ่านมาเคยถูกสามตัวที่พี่น้อง บ่าวเฒ่านะ 903
มันเดือนอยู่บ่
ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้าน
ขึ้นบ้านใหม่
เออ ขึ้นบ้านใหม่ แม่นท่านผู้ชม ขึ้นบ้านใหม่
เดี๋ยวก็สิซื้ออยู่ ซื้ออยู่
หาลอตเตอรี่ไว้ได้อพี่น้องเด้อ นะ เพราะว่าเพิ่นว่าเอาลอตเตอรี่แม่นบ่มาให้ เอาลอตเตอรี่มาให้
ลอตเตอรี่มาให้ผู้ละใบ
เพิ่นว่านี่ล่ะตัวมันสิถืก
เออ
เอา หาหยิบ
กับตุ๊แม่ยายเฒ่า
<laughs> แต่กลับมื้ออื่นวันที่ 8 ไปส่งนะครับผม ก็เลยบอก ก็เลยถามว่าจะมาเมื่อไหร่อีก แล้วว่ากะบ่โดนดอกจะมา
เดือนกว่าๆ นี่ล่ะ
เออ เออ เดือนกว่าๆ ก็มา
เข้าพรรษาบ่ ฮะ เข้าพรรษาบ่
มาก่อนเข้าพรรษาอยู่ล่ะ
มาก่อนเข้าพรรษาอยู่เนาะ
โดน
เข้าพรรษาเดือนกรกฎา
เออ
จ้ะ
เอานะครับ ท่านผู้ชม หาได้โชค
เออ
นะครับ เป็นความฝันซื่อๆ เนาะ
แม่น
ยายเฒ่าเห็นบ่ กับเฒ่าแม่
แม่น ยายเฒ่ากับเฒ่าแม่เฮา
เพิ่นว่าเอานี่ล่ะ ตัวมันสิออก เอาลอตเตอรี่มาให้
ฝันกลางดึกเลยเมื่อคืน
โอ้ ธรรมดานี่นอนกลนตัวๆ เพิ่นว่า
ธรรมดานี่นอนกลน
059 กับ 903 นะครับ บ่าวเฒ่าตัดให้ครบไปแล้วพี่น้อง 93 ก็ตัดแล้ว กลับตัวด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ กลับตัวด้วยนะครับผม กลับตัวด้วย แคปหน้าจอ หาสลากกินแบ่ง หาลอตเตอรี่ไว้นะครับผม เอา ขอบคุณพี่สาวเนาะพี่น้องเนาะ หาได้โชคนำเพิ่นนะครับผม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ขอบคุณ